จุจุ จุจุอ่ะอ่ะ ไพวัน จุคำ โอ้เก่งมากเก่งมาก โอเคนะคะถึงฟาร์มแล้วจุจูกระโดดแล้ว ต้นซักนะจ๊ะ ย้ายขอนไม้วันนี้นะคะ ขอนไม้ตัดมาวางไว้เยอะมากเปื่อยทิ้งละ ย้ายออกมา จะไปทำอะไร เป็นรั้วนะคะตัดทำเป็นรั้วไม้ มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจพ่อ จริงโซโอ้จูคิวเดด คือเก่งเท่าวะ เก่งมากเลยนะจูจู มื้อนี้มาให้อาหารปลานะจ้า ปลา มาโดยธรรมชาติเนาะ ปลาบ่ได้เลี้ยงนี่จ้า ปลาตั้งมาเป็นแบบธรรมชาติปลาขาวเฮา ปลาบ่ได้เอามาปล่อยที่จ้าปลามาทำตามธรรมชาติ อาหารปลาอาหารปลาไม่เอาครับ ห่วย ถ้ากันไม่กินอาหารปลาจังไดนี่ฮะ โอเคนะคะอาหารน้องหมาค่ะ อกไก่ต้มนะคะเสร็จแล้วค่ะ โอ้ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายนะคะ หอมๆค่ะ น่าอร่อยมากเลย ขาวจั๊วะ ค่ะ ใส่กล่องนะคะเวลานั้นเราก็จะฉีกผสมกับข้าวให้น้องหมานะคะ สร้างกล้ามเนื้อให้น้องหมา ข้าวที่หุงให้น้องหมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ อกไก่ที่ฉีกนะคะก็จะคลุกข้าวให้น้องหมานะคะผสมน้ำซุป ค่ะ ไข่หวาน eating like a fast fast Alexi fast <laughs> Alexi อย่าไปพูดเห็นมาไหม
เห็น
วันนี้น้องอาบน้ำนะ น้องอาบน้ำวันนี้ น้องอาบน้ำ อย่าไปพูด ไม่เห็นหม่ำด้วยเห็นหมาด้วย
ต้องอยู่ตรงนี้
เห็นใช่ไหม
ถึงจะเห็น
น้องจับกระมังไว้น้อง นะน้องร้อน น้องร้อน วันนี้นะคะไข่หวานอาบน้ำนะคะ น้องไข่หวานอาบน้ำ ชอบอาบน้ำ น้องไปฟาร์มมาน้องอาบน้ำ อาบน้ำนะ อาบน้ำโอ้โอ้โอ้แชมพูแชมพู มา ก็ถูให้น้องด้วย ถูให้น้อง ถูให้น้องนะ ถูท้องถูท้องให้น้อง อ๋อ
กูหำ
ทำได้เหรอ เย็น เย็น
โทรศัพท์ยูร้อนมาก
น้องอาบน้ำน้องอาบน้ำ ปิดก่อนเลยเท่านั้นน่ะ
ตอนนี้ตากาซี่ครับ
กัชชี่นะ
มันหยุดดิ้นน่ะ ไม่อยากเพิ่งดูก่อนนี่ไงมันดิ้นอยู่ <laughs>
จูหนึ่งรอครับจูเทิร์น เสร็จแล้วสายสบู่เสร็จแล้ว ไม่วิ่งนะคะหมาแต่ละตัวไม่วิ่งนะคะหมาชอบอาบน้ำ หมาชอบอาบน้ำโอเค โอเคอเล็ก ได้ไหมจ๊ะ สิ หยอกกัน ลูกจุจูนะคะ ตัวนี้ สี่ตัวเลยค่ะ ลูกจุจูน่ารักมาก ตัวนี้จะเหมือนกัสซี่ค่ะ อันนั้นจะเหมือนสจวตหรือเปล่าที่น้องแหม่มบอก แต่ตัวนี้เหมือนจุจูมากค่ะ ตัวนี้ หน้ากากเนี่ย ตัวนี้ค่ะ อันนี้จุจูเลยเนี่ยเหมือนพ่อจุจูจุนี่
โอ้โหหมดแล้ว
แก๊งแก๊กแก๊งแก๊ก แก๊งแก๊ก น่ารักมากเลยพ่อเล่นกับลูก พ่อกับลูกหยอกกัน พ่อก็เล่นแรง ใครจะได้อะ ใครจะได้ อันนี้ของเล่นของไข่หวานหรือเปล่า ของไข่หวาน ฟ็อกซี่นะครับ น่ารักมากเลย The Mask ตัวนี้ อันนี้ปุกกี้ปุกกี้มารับวัคซีนแจ๊ครัสเซลอะไร เริ่มทำงานละ เริ่มทำงานละ ไข่หวานไม่กัดนะ น้องกัดกล่องทำไม ฮะ มากัดกล่องทำไม จื๋อ หล่อมา Go. What you hear จื๋อ What you hear? สวัสดีครับแม่แหม่มก่อนพ่อต้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรูปหล่อนะ มันไม่นั่งเก้าอี้นะ มันนั่งบนโต๊ะ กับพ่อ เก่งมากเลยนะ กะซีอยู่เก่งนะ อยู่เก่ง
พี่หน้าดำหมดแล้ว พี่หน้า
เจออะไรกะซี่ โอ้ so cute ลูกกับแม่นอนได้เหนื่อยมาก hunting ทั้งวัน แม่กับลูกแล้วเนี่ย แม่ลูก
Spicy, eh? 1 teaspoon of dry chili.
นะคะ พาไข่หวานพาหมาทั้งหมดมานอนที่ริมโขงนะคะ น้องแต้มไม่โทรหาหลายวัน น้อง น้องไปไหน น้องกลับมา พาไข่หวานไปส่งอาจีน่ามันนั่งรถข้างหน้ารถคันขาว เหยียบเสื้อจีน่าแดงหมดจีน่า ไปนู่นนะไข่หวานหนูกลับมาเลย มันจะเป็นที่ว่าตอนน้ำโขงมาเยอะๆนะคะ แล้วทีนี้พวกนี้มันก็จะมาค้างอยู่ตรงนี้ขอนไม้
แล้วเขาหยิบไม้หนึ่งอันไปแล้ว
โอเค พวกขยงขยะค่ะ แต่เขาเก็บออกไปหมดแล้ว ตอนน้ำขึ้นก็ประมาณนี้เลยค่ะ มันลดลงไปเยอะแล้ว
แล้วเขาผมสามารถเก็บไม้เอาไปใส่
อาหารเย็นวันนี้อ่ะ ปุกกี้แซ่บไหมปุกกี้แซ่บนะ สาม จูจู กัตซี่ น้องอยากกินขนม เมื่อน้องอยากกินขนมมาเลยเด็กๆมารับขนมเลย มาเลยเด็กๆมารับขนม เด็กๆเด็กๆอยู่ไหน มาแล้วเด็กๆมาแล้วเด็กๆมาแล้วรับขนมรับขนมกินขนมไข่หวานก่อนเพื่อน ปุกกี้ก่อนนะสามก่อน มาไข่หวานน้องไข่หวาน อ้าว เอาใครจะชนะอ่ะโอเคไข่หวานไข่หวานได้ไปแล้ว ปุกกี้ ปุกกี้ก่อนนะ จุจูจุจู วันนี้ได้ขนมมาแจกเด็กๆนะคะจุจู อันนี้น้องจุจูนะ โอเค น้องจุจู อันนี้น้องไข่หวานนะคะน้องไข่หวาน กินแซบกินแซบน้องปุกกี้ น้องจุจู น้องหมดแล้วเหรอลูก น้องเอาอีกใช่ไหมน้องเอาอีกใช่ไหม ว้าว น้องแซบน้องแซบ น้องแซบ แซบหลายนะไข่หวานแซบหลาย